แฟนๆ Coreball Cafe ฮะพรุ่งนี้นะอังกฤษกับสเปนนะชิงยูโร 2024 นักเตะคนหนึ่งครับที่จะถูกจับตามองอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับแฮร์รี่เคนนี่คือเกมที่มีเดิมพันสูงมากๆครับสำหรับเคนเพราะว่าถึงแม้ว่าเคนจะยิงประตูระเบิดเถิดเทิงนะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่เขายังไม่เคยได้เลยก็คือการเป็นแชมป์นั่นเอง ถ้าแชมป์แรกของเคนจะเป็นแชมป์เมเจอร์เป็นยูโร 2024 ซึ่งอังกฤษก็จะได้ครั้งแรกเหมือนกันนี่มันจะเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆในทางตรงข้ามนะถ้าเกิดว่าแพ้สเปนขึ้นมาครับนั่นหมายว่าความรู้สึกของแฮร์รี่เคนนี่ต้องพังทลายอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะฮะและสถิติยิงในทีมชาติ 66 ประตูจากการลงสนาม 97 นัดก็จะไม่มีความหมายอะไรเลยนี่ทำลายสถิติของเวย์น รูนี่ 53 ประตูไปนานแล้วกับสเปอร์ก็ยิงมหาศาลกับบาเยิร์นมิวนิกคุณเล่น 32 นัดยิง 36 ประตูฮะก็ไม่ได้แชมป์นั่นแม่อยากจะบอกว่ามันมีไม่กี่คนหรอกนะฮะที่จะซวยแบบผีเจาะอย่างนี้นะฮะปีที่บี้กับเลสเตอร์เลสเตอร์นี่อัตราแชมป์ 5,001 นะมีบางช่วงเวลานะแมวยังคิดเลยว่าสเปอร์น่าจะเป็นแชมป์แต่สุดท้ายแล้วเลสเตอร์ก็ไม่แผ่วแล้วก็เป็นแชมป์ไป 5,001 ไม่ใช่เกิดขึ้นง่ายๆนะครับหรือจะเป็นปีล่าสุดกับบาเยิร์นมิวนิกคุณได้แชมป์บุนเดสลีกามา 11 ปีติดต่อกันปรากฏว่าดันปีที่ 12 แฮร์รี่เคนไปเล่นฤดูกาลแรกกลับไม่ได้แชมป์ไปเจอปาฏิหาริย์ของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแชมป์ไร้พ่ายนี่นะฮะที่เขาเรียกว่าซวยแบบผีเจาะ <laughs> รางวัลสำคัญสำคัญแบบส่วนตัวนะฮะ ส่วนบุคคลนี่ก็ได้มาเยอะดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกก็ได้ไป 3 สมัย ดาวซัลโวบอลโลก 2018 ก็ได้มาแล้วฮะแต่ว่าปมด้อยการไม่ได้แชมป์นี่นะฮะทำเท่าไหร่ก็ไม่สามารถจะขจัดออกไปได้นะฮะชิงบอลถ้วยฮะชิงลีกคัพ2ครั้งชิงแชมเปี้ยนส์ลีกครั้งหนึ่งชิงยูโร 2020 กับอิตาลีเคนแพ้หมดเลยครับและในรอบชิงชนะเลิศเคนไม่เคยยิงประตูได้เลยครับนี่จึงเป็นเดิมพันครั้งที่ใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตของแฮร์รี่เคนนะฮะนะแมวเชื่อว่ามีคนให้กำลังใจเยอะแล้วมีคนที่อาจจะแช่งก็มีพอสมควร <laughs> เคนนี่ถูกมองว่าเป็นตัวซวยไปแล้วนะฮะสำหรับบางทีมนะบางคนไปมองเขาอย่างนั้นนะแมวก็ว่าก็แน่มันก็ไม่ยุติธรรมกับเขาสักเท่าไหร่นะโชคไม่ดีเท่านั้นเองฮะเดี๋ยวยังไงกับบาเยิร์นมิวนิกอีก2ฤดูกาลที่มีสัญญาอยู่นี่ฮะสบายๆเดี๋ยวก็ต้องได้แชมป์นะมันจะไม่ได้เลยมันก็ให้มันรู้ไปนะแต่ถ้าเป็นแชมป์ที่เบอร์ลินนะฮะกับทีมชาติอังกฤษนี่จะเป็นอะไรที่มีความหมายแบบสุดๆนะฮะนะแมวก็หวังว่าโลกของฟุตบอลแม่งคงจะไม่โหดร้ายกับแฮร์รี่เคนจนเกินไป <laughs> พรุ่งนี้เช้านะมีเกมโคปาอเมริการอบชิงอันดับ3นะอุรุกวัยเล่นกับแคนาดาเหนือกว่าเยอะบอลชิงที่3เนี่ยธรรมชาตินะฮะทีมที่เป็นต่อมักจะทำได้ดีแล้วก็น้าแมวมองว่าอุรุกวัยเป็นบอลขาขึ้นตะวันนั้นเสียดายนะเล่นกับโคลอมเบียรอบรองโอ้โหเขาเหลือ10ตรงในครึ่งแรกนะปรากฏว่ายิงไม่ได้แพ้ไป 0-1 นะวันนี้นูนเยสแล้วเพื่อนๆน่าจะแก้ตัวนะทุบแคนาดาได้แคนาดานี้ก็แพ้อาร์เจนตินามา0-2 ในรอบรองชนะเลิศนะฮะน้าแมวชี้ที่ทีมชาติอุรุกวัยนะฮะแล้วก็ มีบอลสวีเดน 2 คู่มาฝากฮะมาลบี้กับมาลโมน้าแมวเชื่อว่าจ่าฝูงมาลโมดีกว่า และจะบุกชนะมาลบี้ได้นะฮะขณะที่ GAIS ไปเยือนซีริอุสครับ อย่างน้อยต้องมี 1 คะแนนกลับออกมา เพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะน้าแมวชี้ที่อุรุกวัยมาลโมและ GAIS ครับผม